สวัสดีครับวันนี้จะมา
สวัสดีครับ
unbox TOTAL นะครับตู้เชื่อมสินค้าใหม่นะครับก็จะมี 2 รุ่นนะครับให้เลือกก็จะมีมินิตัวเล็กแล้วก็จะเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบ IGBT นะครับประหยัดไฟน้ำหนักเบาพกพาสะดวกนะครับรุ่นนี้จะเป็น 130 แอมป์นะครับตัวนี้ก็ 130 แอมป์เหมือนกันแต่ทำไมถึงต่างกันตัวนี้ก็เหมือนพกพาสะดวกแบบปีนป่ายสะพายได้ครับตัวนี้ส่วนรุ่นนี้ก็จะเป็นงานหนัก
แต่ตัวนี้ งานหนักครับ
ใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็นงานเบา
ตัวจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับระบายความร้อนในตัวเครื่องนะครับ
ใช่ครับ ได้ทุกชนิดครับอยู่ที่ทูบเชื่อมครับอยู่ที่ลวดเชื่อมก็เป็นลวดสแตนเลสเป็นทูบสแตนเลสถ้าเป็นเหล็กหล่อก็เป็นลวดเหล็กหล่อมีเนียมก็เป็นลวดมีเนียมครับผมตัวนี้ครับ ก็คือมินิตัวนี้นะครับก็แบบเป็นงานเบาแบบเหมือนงาน DIY พกพาแบบปีนป่ายอย่างเงี้ยส่วนตัวใหญ่ขึ้นมาก็งานหนักการระบายความร้อนก็จะดีกว่าตัวเล็กส่วนตัวเล็กตัวมินิของเรานะครับตัวนี้ก็จะเชื่อมต่อเนื่องได้5เส้นนะครับแล้วก็ไปดูตัวใหญ่กัน
นี่ครับตัวใหญ่ไอตัวใหญ่นี่นะครับจะระบายความร้อนดีกว่าเชื่อมลวดได้เยอะกว่าไอตัวเล็กประมาณ1เท่าถึง2เท่านะครับนี่ครับ
ครับผมสำหรับตู้เชื่อม2รุ่นนี้นะครับก็จะมีระบบ Arc Force คือมือใหม่เชื่อมได้ง่ายลวดไม่ติดชิ้นงานนะครับตัวนี้นะครับทั้ง2รุ่นเลยนะครับผมแอมป์เต็มนะครับกระแสไฟคงที่นะครับผม
ใช่ครับ แล้วก็ซึมลึกนะครับแล้วก็กำลังไฟเชื่อมสูงนะครับ